ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่รถไฟฟ้า BTS นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะนัดกัน ตรงไหนบ้าง โอ้ครับผมผมอยู่ที่ BTS แล้วครับ
พี่รอผมก่อนนะผมยังไม่ต้องออกไปครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เอา เหรอตอนนี้คือรถตู้ยังไม่มาใช่ป่ะ
ยังครับ
อ๋อโอเคโอเค ได้ครับผมได้ครับโอเคครับครับผมครับครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
<laughs> รถตู้ยังไม่มีใครมาเลย <laughs> รอดูก่อนนะครับ โอ้ไอเราก็เพิ่งรู้นะครับตรงหมอชิตคนที่จะไปเที่ยวกันที่ออกทริปเนี่ยเขามารอตรงนี้กันหมดเลยนะ มาเจอทีมงานบางส่วนแล้วนะครับตอนนี้กำลังโทรเช็คกันอยู่นะครับรอทีมงานอีกสักพักหนึ่งนะครับผม ทีมงานน่าจะเกือบครบแล้วเดี๋ยวเราไป ที่รถตู้กันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับสวัสดี ตอนนี้นะครับ 6:39 เราอยู่ที่ อำเภอฮอดนะครับ มาซื้อของสด ไว้สำหรับการทำ กับข้าวนะครับ เมนูวันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
ต้มยำทะเลต้มโคล้งประกอบลาบหมู เอากึ่งโลได้ค่ะเจ้า
อุปกรณ์ เครื่องเคียงแผนกถือ
ใส่เครื่องใน
เอาเครื่องใน
เครื่องในร้อยค่ะ เครื่องใน
ภาษาเหนืออะไร
มะขุน
มาขุน
เจ้ามะขุน
มาขุนอ๋อ เราแพ็คของอะไรกันเรียบร้อยนะครับของที่เอาไปกันชั่วโมงนึงก็เดี๋ยวถึงจุดเดินเนาะโอเคหลังจากปูเลงปูเลงบนรถปิกอัพ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
เมื่อยแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่เริ่มเลย
เมื่อยแล้ว ยังไม่ไปไหนเลยแขนเก่งไปหมด เดี๋ยวของลงไป เสียงกันหน่อย เสียงกันหน่อยทุกคนส่งเสียงหน่อย เพิ่งเริ่มต้นครับเพิ่งเริ่มต้น เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ ส่งเสียงหน่อย ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่มาต่อนะครับดูนี่อันนี้คือเส้นระดับสายตาผมนะดู เนี่ยสายตาแต่สายตาแหงน โอ้โห โอ้โห แหงนขึ้นไปข้างบนนี่โอ้อะไรกันวะนี่ นี่ระดับสายตาประมาณนี้นี่ นี่นู่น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 อ้าวไปกันต่อครับ นู่น 2 โอเค 1 2เฮ้ ดูดิ ถอดชื่อหมดแล้วเหรอ ไอ้มันดกเลยดิ FC เปล่า เอา เติมน้ำตาลก่อน
หนทางอีกยาวไกล
<laughs> ไปลุย
ผมเนี่ยผมตั้งชื่อดอยนี้เนี่ย ฮะถ่ายไปนู่นเห็นไหมถ่ายไปนู่น
โอเคขอบคุณครับ นี่ฮะอยู่ด้านหลัง สุดยอด หนึ่งสอง เฮ้ เสียว นะ โคตรเสียวเลย โอเค เดี๋ยวหนึ่งสอง เอ
ดิวไปไหนแล้วครับพี่ อีก100 เมตรครับ
หน้ามาก็ได้ไม่ใช่ถูกแล้วเดี๋ยว แป๊บนึง หนึ่งสอง รูปหนึ่งหนึ่งสอง ด้านนู้นอันนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นดอยหงอนไก่นะ ดอยหงอนไก่ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงนั้นนะครับ นี่นะครับด้านหลังดอยหงอนไก่